สวัสดีครับ กับผมสิบตำรวจตรีทนงศักดิ์ คงดำ รหัสนักศึกษา หกแปดห้าสองสามห้าศูนย์สองศูนย์สามหนึ่ง รายวิชากฎหมายอาญา รหัสวิชา แอล แอล อาร์ สองศูนย์สามหนึ่ง กลุ่มเรียน หกห้าศูนย์ ส่วนที่หนึ่ง คำถาม ประมวลกฎหมายอาญาภาคหนึ่ง บทบัญญัติทั่วไป ภาคสอง ความผิด และภาคสาม ลหุโทษ มีความสัมพันธ์กันหรือไม่อย่างไร ตอบ ความสัมพันธ์ของทั้งสามภาคคือ ภาคหนึ่ง ทำหน้าที่เป็นหลักทั่วไปหรือโครงสร้างพื้นฐานของกฎหมายอาญาทั้งระบบ ส่วนภาคสองและภาคสามเป็นบทบัญญัติที่กำหนดประเภทของความผิดที่แตกต่างกันตามระดับความร้ายแรง โดยการปรับใช้กฎหมายในทางปฏิบัติต้องใช้ภาคหนึ่งประกอบกับภาคสองหรือภาคสามเสมอ กล่าวคือ หากไม่เข้าองค์ประกอบความผิดตามภาคสองหรือภาคสามก็ไม่อาจลงโทษได้ และแม้เข้าองค์ประกอบความผิดแล้ว ก็ยังต้องพิจารณาหลักเกณฑ์ในภาคหนึ่งว่ามีเหตุยกเว้นความผิดหรือโทษหรือไม่ ส่วนที่สอง คำถาม ความผิดฐานดูหมิ่นเจ้าพนักงาน ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งสามหก กับความผิดฐานหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสองหก แตกต่างกันอย่างไร ตอบ ด้านวัตถุคุ้มครองของกฎหมาย มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบหก มุ่งคุ้มครองอำนาจรัฐและการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน เพื่อให้ใช้อำนาจของรัฐดำเนินไปโดยสงบเรียบร้อย ส่วนมาตรา สามร้อยยี่สิบหก มุ่งคุ้มครองชื่อเสียงเกียรติคุณ และความนับถือของบุคคลทั่วไป ผู้กระทำ มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบหก ต้องเป็นเจ้าพนักงาน และต้องถูกดูหมิ่นขณะปฏิบัติหน้าที่ หรือเพราะได้ปฏิบัติหน้าที่ มาตรา สามร้อยยี่สิบหก ผู้เสียหายเป็นบุคคลใดก็ได้ ไม่จำกัดว่าจะเป็นเจ้าพนักงานหรือไม่ และไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับหน้าที่ ลักษณะความผิด มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบหก เป็นความผิดต่อแผ่นดิน มุ่งรักษาความสงบเรียบร้อยในการปฏิบัติราชการ มาตรา สามร้อยยี่สิบหก เป็นความผิดต่อส่วนตัว ผู้เสียหายต้องร้องทุกข์จึงจะดำเนินคดีได้ ตัวอย่างเปรียบเทียบ มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบหก บุคคลตะโกนด่าตำรวจที่กำลังจับกุมว่า ตำรวจชั่วใช้อำนาจมั่ว ต่อหน้าขณะปฏิบัติหน้าที่ถือเป็นการดูหมิ่นเจ้าพนักงาน กรณีมาตรา สามร้อยยี่สิบหก บุคคลโพสต์ในสื่อสังคมออนไลน์ว่า ตำรวจคนหนึ่งรับสินบน ทั้งที่ไม่เป็นความจริง ทำให้บุคคลอื่นเชื่อ และเสียชื่อเสียง เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาท สรุปก็คือ ความแตกต่างสำคัญอยู่ที่มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบหก เน้นการคุ้มครองการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน การดูหมิ่นเกิดขึ้นได้แม้ไม่มีการใส่ความต่อผู้บุคคลที่สาม ส่วนมาตรา สามร้อยยี่สิบหก เน้นการคุ้มครองชื่อเสียงบุคคล การกระทำต้องเป็นการใส่ความให้ผู้อื่นรับรู้จนก่อให้เกิดความเสียหายต่อชื่อเสียง จึงจะเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาท ส่วนที่สาม ให้นักศึกษาแสดงความเห็นเกี่ยวกับหลักกฎหมายอาญาภาคความผิดข้อหาใดมาก็ได้หนึ่งข้อหา ตอบ จะใช้มาตรา สองร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งบัญญัติว่าผู้ใดทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กาย หรือจิตใจของผู้อื่น ผู้นั้นกระทำความผิดฐานทำร้ายร่างกาย ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ คำตอบในส่วนที่หนึ่งนะครับ มาตรา สองร้อยเก้าสิบห้า มิใช่เพียงบทบัญญัติทางกฎหมายเชิงลงโทษ แต่เป็นกลไกทางสังคมที่ปลูกฝังให้บุคคลตระหนักถึงคุณค่าของชีวิตและร่างกายของผู้อื่น ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ความเสียสละ และความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อให้สังคมดำรงอยู่บนพื้นฐานของความเคารพซึ่งกันและกัน และความสงบเรียบร้อย คำตอบในส่วนที่สอง มาตรา สองเก้าห้า มิได้เป็นเพียงบทกำหนดโทษทางอาญาเท่านั้น แต่ยังสะท้อนคุณค่าทางสังคมได้แก่ การมีวินัยในตนเอง การยับยั้งชั่งใจอย่างเหมาะสมในเวลาอันควร และการรับผิดชอบต่อผลของการกระทำที่มีต่อผู้อื่นและสังคม ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการอยู่ร่วมกันในสังคม ภายใต้หลักนิติรัฐ และความสงบเรียบร้อยของประชาชน โดยอาจอธิบายในลักษณะ เป็นบทบัญญัติที่มุ่งคุ้มครองสิทธิในเนื้อตัวร่างกาย และสร้างมาตรฐานพฤติกรรมของบุคคลให้เคารพกฎหมายในสังคมส่วนรวม คำตอบในส่วนที่สามนะครับ มาตรา สองร้อยเก้าสิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงบทกำหนดโทษเท่านั้น แต่สะท้อนคุณค่าทางสังคมที่ต้องให้บุคคลอยู่ร่วมกันอย่างสงบ เคารพสิทธิซึ่งกันและกัน ใช้เหตุผลแทนความรุนแรง และปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของสังคม อันเป็นพื้นฐานของการเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรและสังคมโดยรวม ส่วนที่สี่ คำถาม จากการเรียนรู้ประมวลกฎหมายอาญาภาคความผิด นักศึกษาคิดว่าคุณลักษณะด้านคุณธรรมและจริยธรรมใด ที่นักนิติศาสตร์ควรพัฒนาเป็นอันดับแรก เพื่อให้สามารถบังคับใช้กฎหมายต่อสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นธรรม คำตอบเมื่อเชื่อมโยงกับผลลัพธ์การเรียนรู้ที่คาดหวัง สามารถอธิบายได้ดังนี้ หนึ่ง ด้านความรู้ นักศึกษาต้องเข้าใจองค์ประกอบความผิด หลักการตีความกฎหมายอาญา และหลักความรับผิดทางอาญาอย่างถูกต้อง ซึ่งความซื่อสัตย์ทางวิชาการจะทำให้การศึกษากฎหมายเป็นไปอย่างตรงไปตรงมา ไม่บิดเบือนหลักกฎหมาย เพื่อประโยชน์ส่วนตน สอง ด้านทักษะทางปัญญา ความยุติธรรม ช่วยให้ผู้เรียนสามารถวิเคราะห์ข้อเท็จจริง และข้อกฎหมายอย่างเป็นกลาง แยกแยะระหว่างความถูกต้องตามตัวบทกับความเป็นธรรมในทางสังคมอย่างมีเหตุผล สาม ด้านทักษะความรับผิดชอบและจริยธรรม นักนิติศาสตร์มีบทบาทเกี่ยวข้องกับสิทธิของผู้อื่นโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นผู้พิพากษา อัยการ ทนาย หรือเจ้าพนักงาน การมีจริยธรรมและความซื่อสัตย์จึงเป็นหลักประกันว่า การใช้อำนาจทางกฎหมายจะไม่ละเมิดสิทธิของประชาชน ด้านที่สี่ ด้านการประยุกต์ เมื่อมีคุณธรรมดังกล่าว นักนิติศาสตร์สามารถนำกฎหมายอาญาไปใช้แก้ปัญหาสังคมได้อย่างเหมาะสม เช่น การพิจารณาความผิดโดยคำนึงถึงเจตนา สภาพแวดล้อม และความได้สัดส่วนของโทษ ครับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ